ครับก็สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผม เอพริลฟิชชิ่ง ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่หมายเดิมนะครับ บ่อทราย คลองกระถินแดงนะครับ ถ้าเราเปิดใน Google Map นะครับก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้จะเป็นเขาจะระบุว่าเป็นคลองกระถินแดงนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันกว้างนะครับลักษณะเป็น เหมือนบ่อครับแต่ว่ามันมีคลองกระถินแดงนะครับ ไหลเข้ามาครับมันเป็นทางเข้าทางออกนะครับ คือว่าน้ำมันก็ไหลเข้าออกได้นั่นเองนะครับ วันนี้นั่งอีกจุดหนึ่งนะครับผม คราวที่แล้วนั่งฝั่งนู้นนะครับตรงบันไดขาวๆนู่น แล้วก็วันนี้ จุดนี้เราตั้งใจจะมาลงนะครับตั้งแต่แรกแล้วที่ตอนแรกก็เขาลงข่ายอยู่ด้านหน้านี้ครับก็เลยไม่ได้ลงเลยไปลงฝั่งนู้น เดี๋ยวลองตกดูนะครับ หมายนี้ก็มีที่ลงอยู่แค่2จุดเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันจะรกหมดเลย แล้วก็ชันนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไร่เขานะครับ ถ้า ยังไม่เคยลองไปถามเขาว่าจะขอเขาไปเข้าไปตกนะครับ <laughs> ก็เลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาตรงจุดที่ลงได้ก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวรอ สมาชิกมาอีกคนนึงนะครับ เหยื่อวันนี้นะครับสูตรเดิมนะครับผม ก็จะเป็นหัว เหยื่อนะครับที่ผมหมัก ทำขึ้นมานะครับผม ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ 2-3 กำมือนะครับ ผสมกับ ลำ1ถุงนะครับ ขนมปังป่นครึ่งถุง ครึ่งถุงถึง1ถุงนะครับ แล้วก็จะแต่ง ด้วย เดี๋ยวให้ดูก่อน ครับจะแต่งด้วยมะพร้าว คั่วนะครับแต่งด้วยมะพร้าวคั่ว ประมาณ1กำมือ เพราะว่าเราใช้เหยื่อไม่เยอะครับคือจะปั้นลูกเล็กๆนะครับ แล้วก็ จะเติม นะครับ สูตร2คนชอบเยอะ นะครับ ใช่ไหม สูตร2คนชอบเยอะนะครับ ประมาณ 1-2 กำมือเท่านั้น แล้วก็ นวดกับกะทินะครับ นวดกับกะทิ เราก็ใส่มากใส่น้อยก็ เราก็สัมผัส จับเอา กะกะกำกำดูครับให้มันนิ่มๆ โอเคเดี๋ยวก็ ผมจะเอาเหยื่อเก่ามาตกก่อน นะครับเหยื่อเหลือแช่เย็นไว้ นะครับไป ครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดแล้วครับผม ตกเป็นตะกร้อวิ่งเหมือนเดิมเบ็ดชุดเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ตีไม้แรกแล้วครับยังตอดเบาๆนิดๆเดี๋ยวลองไล่ระยะดู เมื่อกี้มาก็มีคนจอดรถอยู่เขาบอกเคยได้ปลาคางดำตัวเป็นครึ่งโลอ่ะ หลังจากนั่งไล่ระยะสักแป๊บหนึ่งครับเอาชิงหลิวมาหย่อน ตะเพียนไซส์สวย
กินเลย
ชิงหลิว 4-5 หย่อนข้างหน้านี่ครับกินเฉยเลย ตีตะกร้อกันนั่งอยู่สักพักเลยครับเงียบ
แต่ข้างหน้าน้ำลึกมากไง
ตะเพียนไซส์งามงาม
<laughs> เอาดิข้างหน้า
เดี๋ยวเราต้องเล่นหย่อนตุ่มข้างหน้าเนี้ย เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวเราเล่น หยอดใกล้ๆดูครับ หาระยะที่ปลากินก่อน เอาหมุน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  ลึกลึก <laughs> ลึกกว่าตรงนั้นข้างหน้า
อืม
ลึกกว่าข้างนอก ทิชชู่อะไรนี้อ่ะ อุ้ยอุ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ อุ้ย ตะเพียนทองครับ เอามาใช้ให้ลำบากขึ้นหรือเปล่า
น่าจะ
ตะเพียนทองไปหนึ่งตัว หมดลงเม็ด อยู่เว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเถียงเถียง ไอ้ ปลานิลครับปลานิล ปลาตะเพียนไม่นับครับ
รู้สึกว่าอันนี้มันนิ่มลงไปมันตอดนิดเดียวมันก็ไปเหยื่อหลุดเหยื่อหมด
ปลาเข้าเหรอ มาอีกหนึ่ง คางดำ ปลาหม้อคางดำ
ปลาแล้วสว่ายขึ้นนู่น
ปลาหมอคางดำ คางดำปีชัดเจน
หรือรอบหน้ามานี่เอา
ตอนนี้ฝนก็หนาเม็ดแล้ว ปลาก็เงียบๆกินแต่ช้ามาก
ผิดกันเมื่อวานเลย
ผิดกัน
ให้เราผิดจุดกัน
มันน่าจะเป็นที่อากาศด้วยแหละ
กินตอนไหนวะ
กินติดเชือกไง
เชื่อไม่ใช่
ดึงไม่ไปติดเชือก
แค่มันดึงอยู่แหละดึง นิดๆไป
วันนี้ก็ นะฝน ปล่อยๆทั้งวันนะครับฟ้ามัวมาก แล้วก็ปลา
ไม่มีแดดเลย
วันนี้ก็กินช้าครับสังเกตดู
แต่ตอดเลยแต่ตอกถุงไม้นะ
ปลา แต่ก็ตอด มีได้วัดตลอดอะ แต่ว่าอยู่มั่งไม่อยู่มั่งว่าปลามันลอยหัวนะครับขึ้นมารับออกซิเจนแสดงว่าวันนี้ปลามันจะมัวๆหน่อย นะ
มันกินจังหวะไม่ขาดเท่าไหร่
อาจจะไม่ถึงกับน็อกแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกินวันนี้ อ่ะยกปลาหน่อย
ได้กี่ตัว
เฮ้ย ได้ก็ โอ้ยได้กับข้าวอยู่สบายๆ
สัก
พอได้อยู่วันนี้แค่ตกถึงเที่ยงนะครับผม
แต่วันนี้ตัวดีก็เมื่อวาน
วันนี้ไซส์ดีกว่าแต่ว่า ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะ
ก็เดี๋ยวฝนลงเม็ดมาอีกแล้วก็เดี๋ยวเรา
เก็บของ
มูฟดีกว่าครับผม วันนี้ก็ หอมปากหอมคอครับกับอากาศฟ้ามัวๆแบบนี้ ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไว้ลุ้นกันรอบหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย